วันนี้จะมาเพิ่มฮีตเตอร์ตัวที่2นะครับ โดยใช้รีเลย์แยกออกจากกันนะครับ อันนี้หน้าจอปกติ 3 ขีด Setting Installation Manual Installation Climate Climate แล้วก็ตรงไหนล่ะ Heating Sensor ครับ ตรงนี้ Number ใส่2 Confirm ได้ฮีตเตอร์2ตัวแล้ว มาที่ House Heater ตัวที่1 Type Relay Effect ตัวที่2 Type เป็น None อยู่ ปั๊บ ให้เปลี่ยนเป็น Relay Confirm ทีนี้ไปเช็คอะไรนะ IO ป่ะ
โชว์
Show IO ไปที่
Service
Service เฮ้ย
Install
Installation
โชว์
Show Connection แล้วก็เลื่อนไปดูด้านล่าง มีฮีตเตอร์ 1 2 S 5354ครับ เป็นใช้ได้แล้วก็ เปิดฝาก่อนครับ รีเลย์ทีนี้รีเลย์54อยู่ด้านบนใช่ไหม
นี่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 
อยู่ตรงไหน ตรงนี้
ช่องบนสุดมันจะมี mark อยู่ข้างล่าง
โอเค อยู่ประมาณนี้